GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมนะคะเรื่องราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะเราอยู่ด้วยกันในช่วงของวันที่ห้าสิงหาคมนะคะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหวังอี้ป๋อด้วยอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วเราขอให้หวังอี้ป๋อนั้นมีความสุขมากๆนะคะและขอพระเจ้าอวยพรอย่างมากเลยในทุกสิ่งที่หวังอี้ป๋อทำเต็มไปด้วยพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะและพี่น้องคนที่ชื่นชอบรักหวังอี้ป๋ออย่างมากๆสำหรับพวกเราชาว GuSu Land นะคะวันนี้เราก็จะเห็นการเฉลิมฉลองนะคะในโซเชียลมีเดียเนี่ยแบบโหเยอะมากๆเรามาในส่วนการอัปเดตของหวังอี้ป๋อบ้างนะคะในช่วงสายๆของวันนี้หวังอี้ป๋อก็มาพร้อมกับการอัปเดตนะคะหวังอี้ป๋อเป็นคลิปปีนเขาที่ทิเบตค่ะเป็นแคมเปญในตอนที่หวังอี้ป๋อเดินทางร่วมกับนะคะหน่วยงานของสหประชาชาติเพื่อที่จะอนุรักษ์ธารน้ำแข็งคือก็เป็นคลิปที่ไม่ได้เปิดเผยมาก่อนนะคะแวมเห็นรู้สึกรู้สึกอึ้งมากๆคืออึ้งในความแบบความกล้าหาญของหวังอี้ป๋อและความพยายามของเขาเป็นเราขนาดเรายืนดูเลยยังกลัวเลยนะคะนี่แบบปีนขึ้นไปถึงยอดเขาเลยสำหรับภูเขาน้ำแข็งที่ทิเบตมันเป็นความกล้าหาญที่แบบน้อยคนจะทำได้แบบนี้พี่น้องมันเสี่ยงอันตรายด้วยเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นหวังอี้ป๋อนะเสี่ยงอันตรายมากขนาดนี้แต่มันก็เป็นสิ่งที่หวังอี้ป๋อนั้นชื่นชอบแล้วก็อยากที่จะทำหวังอี้ป๋ออัพคลิปนะความยาวหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบแปดวินาทีนะคะพร้อมกับข้อความนี้ท้าทายแล้วก็พิชิตข้อความไม่เท่าไหร่นะพี่น้องแต่อักษรนี่สิมันทำให้เราแบบโหวีสลบไปเลยอักษรคำว่าท้าทายนี่มันมีชื่อของเซียวจ้านอยู่ด้วยนะคะที่อ่านว่าจ้านนี่แหละมีชื่อของจ้านเกออยู่ด้วยพี่น้องไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนแรกหวังว่าจะทำคลิปจินนะเหมือนทุกปี จ้านเกอมอบของขวัญมโนไปเองเลยแบบนี้พี่นี่หวังอี้ป๋อก็เขียนชื่อของจ้านเกอลงไปเลยนะคะน่ารักมากๆคือมันมีคำว่าจ้านอยู่ด้วยนั่นแหละคนเรามันก็ต้องคิดบ้างแล้วไม่คิดเราคงจะไม่เขียนลงไปแบบนี้มันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามันจะอะไรยังไงก็ตามทีนะแต่ว่าคนที่ชื่นชอบเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนั้นเรามีความสุขแบบมากจริงๆพอเราเห็นชื่อของพี่นะคะอยู่ในคลิปวันเกิดของน้องนะที่หวังอี้ป๋อนั้นอัพลงไปก็วันเกิดอายุนะคะเข้าปีที่ยี่สิบแปดแล้วก็คอมเมนต์ที่แบบ top ๆนะก็เป็นชื่อแบบเดทอย พอเห็นแล้วมันก็ฮาเหมือนกันคืออะไรมันจะแบบบังเอิญไปซะหมดแต่มันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีต่อใจของเรานั่นแหละอักษรแบบจ้านขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่น้องเป็นใครจะไม่แบบจ้านจ้านในหัวใจมันต้องมีบ้างอะเขาต้องมีการโทรอวยพรวันเกิดไปแล้วแหละนะสอบเซียวจ้างกับหวังอี้ป๋อว่าก็สนิทกันมากๆออกสื่อหรือไม่ออกสื่อนะมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะพี่น้องเราย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่เราดูได้ไม่เบื่อคนเรามีความสนิทกันมากขนาดนี้นะคะขนาดว่าจับโทรศัพท์ของกันและกันได้ใช้โทรศัพท์ของกันและกันได้ดื่มน้ำขวดเดียวกันได้อะไรแบบเยอะแยะมากมายกับสมรรถภาพที่มันงดงามนะคะในช่วงที่ถ่ายทำซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ยเกือบที่จะครึ่งปีกันเลยทีเดียวแต่ก็ดีใจกันไปแล้วนะคะในส่วนของการอัปเดตค่ะของหวังอี้ป๋อในช่วงของวันนี้ที่มีชื่อของเซียวจ้านอยู่ในนั้นนะชื่อของจ้านเกอนอกจากนั้นทักแบรนด์สินค้าต่างๆก็ยังอวยพรหวังอี้ป๋อทั่วหน้าเลยความชอบแบบแบนเนอร์ของแต่ละแบรนด์ก็ทำออกมาแบบสวยงามมากจริงๆต้องขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับความรักของ เหล่าบรรดาสินค้าต่างๆนะคะที่หวังอี้ป๋อนั้นก็เป็นโฆษกให้นะคะเป็น ambassador ให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็ขายดิบขายดีกันไปนะคะพี่น้องสำหรับการอวยพรจากแบรนด์สินค้าเนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าสินค้าอยู่ในมือของหวังอี้ป๋อเนี่ยมากกว่า สามสิบ แบรนด์นอกเหนือจากนั้นสถานีต่างๆนะสื่อต่างๆ สื่อใหญ่ๆของเอเชียนะคะแล้วก็ทั่วโลกนี้ก็มีการอวยพรให้กับหวังอี้ป๋อของเราด้วยเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจแล้วก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยนะคะอย่างสถานีโทรทัศน์เนี่ยโหทุกช่องเลยสื่อทุกสื่อกันเลยนะคะสื่อไทยสื่อจีนสื่อญี่ปุ่นนะคะสื่ออินเตอร์ก็ลงข่าวอวยพรวันเกิดให้กับหวังอี้ป๋อด้วยเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเขานะคะวันนี้วันที่ ห้า สิงหาคมและยังคงอยู่นะคะกับเรื่องราวของการอวยพรวันเกิดให้กับหวังอี้ป๋อค่ะเรามาที่หวังอี้ป๋อ Official ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการอัปเดตนะคะเพราะว่าก็จัดรูปภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างชุดที่เป่าหมากฝรั่งเนี่ยออกมาในช่วงบ่ายกับผมฟูๆแบบนี้นะคะเป็น location ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองในตอนที่หวังอี้ป๋อนะเดินทางไปชมแฟชั่นโชว์นะคะชั้นสูงก็คือโอกุตูสอบที่ฝรั่งเศสเราขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยนะคะที่อัพรูปภาพมาให้เราได้เห็นกันแล้วก็บอกว่าบางครั้งโลกมันก็แบบกว้างใหญ่ กว้างจนโอบรับภูเขาสูงและทะเลกว้างไกลเอาไว้ได้ความสุขก็อาจจะแบบเล็กนิดเดียวเล็กเท่ากับหมากฝรั่งแค่เม็ดเดียวในช่วงขนาดนั้นเนี่ยก็คือเพียงพอแล้วขออายุที่เพิ่มขึ้นอีกปีของคุณเนี่ยยังคงรู้สึกประทับใจกับความสุขเล็กๆเหล่านี้ได้เสมอเรามาถึงภาพนี้นะคะที่เป็นอะไรที่หล่อหวานมากๆค่ะเหมือนคนที่มีความรักอยู่ในหัวใจตลอดเวลานั่นเองหวังอี้ป๋อ Official ใช้ background นะคะเป็นสีชมพูบอกว่าสวัสดีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วหวังอี้ป๋อและมีข้อความยาวที่แบบประทับใจมากๆเลยนะคะบอกว่าความร้อนกำลังร้อนระอุฝนที่สะสมมาเป็นเวลานานเนี่ยก็มาอย่างเร่งรีบแล้วมันก็เป็นวันธรรมดาของอากาศที่มันร้อนอบอ้าวและความชื้นขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอีกรอบหนึ่งตกดินทางตะวันตกคุณปีนขึ้นไปที่จุดหินที่ ยี่สิบแปด ในชีวิตในช่วงเวลานี้ก็ดูเหมือนจะแตกต่างออกไปเล็กน้อยมันจางหายไปจากความเยาว์วัยจากอายุ สิบเจ็ด ปีก็คลายความตึงเครียดของอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้วก็วางความวิตกกังวลในช่วงอายุ ยี่สิบห้า ปีอายุ ยี่สิบแปด ปีก็เป็นช่วงอายุที่แบบเหมาะสมคุณยังคงดำดิ่งลึกลงไปในแสงแล้วก็เงาแล้วก็การดื่มด่ำนั้นก็สงบกว่าเล็กน้อยและทำให้อารมณ์นั้นสะสมความตึงเครียดที่แข็งแกร่งขึ้นภายใต้ความสงบนะคุณยังคงหาเลี้ยงชีพด้วยความรักแต่ว่าความภาคเพียรนี้มันก็เป็นเชิงอธิแบบยอดเยี่ยมคือมันยอดเยี่ยมมากกว่านั้นและชัดเจนยิ่งใหญ่สนับสนุนทุกความอยากรู้อยากเห็นของคุณโลกของคุณจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่มุมมองเดียวอีกต่อไปแต่ก็มาหาคุณด้วยทัศนคติที่มันสง่างามมากขึ้นคุณยังคงชอบความเร็วของลมแล้วก็เพลิดเพลินไปกับความเบาของการกระโดดแต่ว่าการไล่ล่าในขณะนี้นั้นไม่ได้ชี้ไปที่จุดหมายปลายทางที่ต้องไปถึงอีกต่อไปแต่ชี้ไปที่วิถีของกระแสของคุณที่คุ้นเคยกับการจ้องมองท้องฟ้าและเมฆในช่องว่างระหว่างการปีนเขาลงภูเขาที่ผ่านไป ฝนทำให้เสื้อผ้าของคุณเปียก และดวงดาวที่เติมเต็มช่องว่างของชีวิต ด้วยเหตุนี้เนี่ยโลกจึงทอดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และยอดเขาสูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในสมาธิของคุณ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคุณยังคงแข่งขันกับตัวเองและพยายามที่จะแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ในสตูดิโอบันทึกเสียงนั้นคุณก็ยังคงรักษาความดุดันและความไร้เดียงสาของคุณ คุณจะแบ่งปันข้อมูลในเชิงลึกของคุณได้เรียนรู้บนกำแพงหินแนวตั้ง และคุณจะปลูกฝังประสบการณ์ชีวิตของคุณลงในทุกการแสดงออก และคุณยังคงซ่อนความโรแมนติกที่ดูจะเดอเดอดาดาของคุณ คุณจะหาเคฝุ่นและน้ำค้างยามเช้าเท่าที่ตาสามารถจะมองเห็นเป็นแสงระยิบระยับในภาพที่มันร้อนแรงกว่าสิ่งอื่นใด ผู้คนก็มักจะกังวลเกี่ยวกับพัฒนาการที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ของสิ่งต่างๆ แต่ว่าคุณสามารถจะพบความแน่นอนได้เสมอในการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และลองติจูดลัติจูดของสวรรค์และโลกได้กลายเป็นเชือกในมือของคุณนำคุณไปทุกที่ อี้ป๋อหลังจากยอดเขานั้นเป็นภูเขาที่สูงขึ้น คุณไม่จำเป็นจะต้องสนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากภูเขาเพียงแค่ทำในสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้อย่างถูกต้อง อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะหวังอี้ป๋อสุขสันต์วันเกิด และฉันหวังว่าคุณจะยังชอบมันกระตือรือร้นแล้วหวังว่าคุณจะไม่มีวันขาดความกล้าที่จะลองหากว่าหัวใจของคุณนั้นเรียบง่ายและทุกอย่างนั้นมันกว้าง โลกของคุณก็ไม่มีที่สิ้นสุด มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่แปลผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่เนื้อหาก็ประมาณนี้แหละ เขียนยาวมากกว่าทุกปีนะคะหวังอี้ป๋อ Official นอกเหนือจากนั้นค่ะ ในส่วนของการอัพภาพนิ่งที่แบบเซตหมากฝรั่งที่เราเห็นอยู่นี่แหละ คือแวมก็ชอบมากๆเลยนะที่มีแบบคลิปเล็กๆ ความยาวประมาณ คืออวยพรวันเกิดหวังอี้ป๋อนะคะ ก็ได้ยินเหมือนเสียงแบบฟองหมากฝรั่งเนี่ยแตกในปาก น่ารักมากๆ พูดถึงเรื่องราวของความท้าทายขีดจำกัดของตัวเองนะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าจริงๆทำให้แฟนๆอย่างเราเนี่ยเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ เวลาที่หวังอี้ป๋อทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงอันตรายมากๆ นี่แหละ โดยเฉพาะสารคดีนี่แหละ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อตั้งแต่ซีซั่นแรกนะคะ จนถึงซีซั่นที่ สอง ที่เราจะรอดูอยู่นะช่วงเวลานี้ แต่ว่าทางด้าน Discovery Asia ได้อัปเดตมาแล้วนะคะว่าในช่วงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะสำหรับ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อ Special Episode ที่ชื่อว่า Becoming a Rockstar เห็นตัวอย่างก็อยากที่จะดูแล้ว แล้วก็ส่วนซีซั่นที่ สอง เราก็รอเขาตัดต่ออยู่นะคะพี่น้องตอนนี้ซีซั่นแรกดูไปก่อนทาง Max นะคะแวมก็เลยเป็น member ของ Max ยาวมาเลย ตั้งแต่ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อซีซั่นที่ หนึ่ง แต่ว่า สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะจะเป็น Special Episode นะเป็นตอนพิเศษทาง Tencent Video นะคะช่วงเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มาในส่วนงานโฆษณาของหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะทางด้านของ Channel ค่ะมีการอัปเดตวันเกิดของหวังอี้ป๋อพอดีนะคะ กับโฆษณานี้บอกว่าเป็นการพบเจอบางครั้ง คือร่องรอยที่มันตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคุณตลอดไปสับกลับเรียล Channel และการพบกันแต่ละครั้งก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของโชคชะตา ที่ราวกับเมฆบนฟ้านั้นเป็นเกมของกันและกัน Chanel House Ambassador หวังอี้ป๋อและลีอาโตได้ก้าวเข้าสู่เรื่องราวของ Coco Crush แล้วก็เริ่มต้นการผจญภัยอันน่ามหัศจรรย์ของพวกเขาแล้ว นี่ก็เป็นแคมเปญล่าสุดของ Chanel นั่นเองนะคะสอบลายในส่วนของเครื่องประดับ Coco Crush หวังอี้ป๋อก็จะสวมใส่นะคะเครื่องประดับ Coco Crush ของ Chanel ตลอดอยู่แล้ว และในสำหรับแคมเปญนี้นะคะหวังอี้ป๋อค่ะแล้วก็นักร้องสาวมาเท่นะคะ อย่างลีอาโตเธอก็เป็นลูกสาวของนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะ อย่างเฟย์วอง ทั้งสองคนก็เป็น House Ambassador คนสำคัญของ Chanel แล้วก็ได้ร่วมกันนะคะอยู่ในแคมเปญนี้สำหรับแคมเปญ Fine Jewelry ล่าสุดของ Chanel Coco Crush ก็เป็นเครื่องประดับที่เต็มไปด้วยความเรียบหรูสง่างาม ตามแบบฉบับของเมซงโดยแคมเปญนี้ค่ะก็มีการถ่ายทำกันที่โรงแรมชาโตเมอร์มงในมหานครลอสแองเจลิสเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของการพบเจอกัน ซึ่งเปรียบเสมือนแบบชะตาฟ้าลิขิต แล้วการพบเจอกันครั้งนั้นก็อยู่ในความทรงจำของกันและกันตลอดไปอะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของหวังอี้ป๋อในช่วงวันคล้ายวันเกิดของหวังอี้ป๋อนะคะ วันที่ ห้า สิงหาคม และขอให้หวังอี้ป๋อนั้นมีความสุขมากๆ แต่ว่าในส่วนของจันเกินนะคะ วันนี้จันเกินนั้นยังไม่ได้อัปเดตอะไร แต่ว่าเราดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ผลงานซีรีส์เรื่องตำนานจ้างไห่ก็ได้ไป on air นะคะทางด้านของสถานีโทรทัศน์ทางฝั่งฮ่องกงด้วยอย่าง ที วี บี หนังสือพิมพ์ที่ฮ่องกงนี่ก็อัปเดตข่าวคราวกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องฮอตเรื่องดังเรื่องนี้เซียวจ้างกับบทบาทของจ้างไห่ค่ะพระเอกของเรื่องกับบทบาทที่สุดแสนจะประทับใจคือเรื่องดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดีไปหมดจริงๆเราก็ขอให้เรตติ้งที่ฮ่องกงนั้นกระฉูดกระฉูดเลยนะคะสำหรับการ on air ที่สถานี ที วี บี ของทางฝั่งฮ่องกงแล้วก็การพากย์เสียงอะไรต่างๆเนี่ยเพลงประกอบซีรีส์นะคะก็จะเป็นภาษากวางตุ้งเริ่มออกอากาศตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้แล้วนะคะเป็นวันแรกค่ะช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเราเอาใจช่วยด้วยนะคะขอให้ฮอตฮอตปังปังเรตติ้งกระฉูดไปเลยสำหรับทีมซีรีส์ตำนานจ้างไห่วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมรายการจากทางด้านของช่อง GuSu Land เราด้วยนะคะขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นกลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ